ไหนไปแล้วไหน ไปแล้วไหนห้องไหนไปเลย ห้องไหนไปเลย เอามา เอาห้องไปเลยแก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมายโชว์วาไรตี้โชว์นะคะ เอ่อเชียร์ค่ะเชียร์ทีมพรนะคะ เชียร์ไม่รับเสียงกรี๊ดนะคะ เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะใจเย็นนะคะเชียร์แขกทุกคนค่ะ เอ่อเชียร์มากับพี่ฟิล์มนะคะ
หน้าม้าเยอะเนาะหน้าม้าเยอะเยอะ
เชิญเชิญครับผมผมปีนี้กลับมาเพิ่มนะครับรับทุกคนครับรับทุกคนนะครับ แล้วก็หาอย่างครับเออนะครับอันนี้แกรุ่นแรกนะครับ ตั้งแต่ปีอายุประมาณสองขวบแต่ปีนี้นะครับติดตามปีมาตลอด ครับน้องเพียรสวัสดีครับ เออ
เอ่อคือเชียร์กับฟิล์มนะคะต้องขอใช้เสียงซาวแท็กนะคะเพราะว่าเชียร์กับฟิล์มพูดพูดภาษาไทยไม่ค่อยชัดนะคะคือเรา เราโตด้วยกันมาจากนอกนะคะ
เดี๋ยว ไป
ขอโทษนะคะ ได้อีหยังมาก่อน
ไป
ของมากตัวนี้
ไป
ไงบอกของแท้ของแท้ต้องการกับบ้านเด็ก
โอ้ยเป็นก่อนแล้วก็คือจะเ
เจ๊ไปเบิ่งบอก
เออนะครับพี่
แม่ของแท้ เออดีมากขอบคุณนะคะที่ฟิล์มค่ะ
แล้วก็เราไม่เชียร์
ฝากไปเด้อค่ะจำได้ทุกขาอยู่นะคะ เออวันนี้
เดี๋ยว
รายการของเรานะคะ ก็ได้เชิญดาราดังที่ฮิตฮอตที่สุด ในเมืองไทย
เป็นซุปเปอร์สตาร์ เป็นโอ้ แล้วหล่อ อย่าเพิ่งใจ และแต่ช้าเลย ขอเชิญพบกับน้าหมาประจำเลย
สาวน้อยมหัศ กัน
ผมว่าผมเหลือ
ท่าท่ายัง
ขอเชิญพบกับทางเต้นซึ่งที่ทางพยานเลยครับ
มิวสิกมา
เราก็โทษเลย
เออพี่บิวคะ คือพี่สุภาก็เพิ่งกลับมาจากนอกมาแล้วค่ะเขาจะ
ที่ที่เรื่องติดมาได้ เนี่ย เอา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 เดียวเป็นสวายใจใจ ไม่ ได้เลย โอเคยายยายไปกินหอมของเจอ ภาษา เย็น ทางคำเจ้าภาพเดี๋ยวตรงนี้เลยที่อาจารย์ วันนี้ มันไม่มีแค่นี้นะครับน้องเชียร์
มีใครอีกเหรอคะ
ยังมีพี่เสกโลโซ
พี่เพขวัญใจน้องเชียร์
ถูกต้อง
อีหลีบอกคะ
แนนเจ
ขอเชียร์ขอไปแจ้งหาได้บอกคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
น้องน้องเชียร์ที่เขาเป็นคนรักตรีนะครับเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีนะครับเป็นผู้หญิงที่ เพื่อพร้อมตลอด
ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตอนสิบสี่ ไม่ใช่ฉันรู้ว่าคนแรก
เก็บภาพไว้นะน้องเชียร์เก็บภาพไว้นิดนึง
เออเชียร์ลืมคะ ไม่ไปตัวค่ะไปนั่งกัน
เป็นคนไทยก็คือนะครับ
นะคะเด้อค่ะเด้อ ยืนพาเชียร์อยู่นี่ล่ะ
อยากจะเอาแผลแล้ว โอเค
อ่ะถือว่ามันถูกใจเลยหลายแห่ง
โอเค แล้วยังมี นักร้องขวัญใจวัยรุ่น
ใครอีกเหรอคะพี่
พี่เป้า
ผีเป้า
พี่เป้า
อ๋อ ผีเป้า
เป็นพาแบบนั่งมาได้แล้วเดี๋ยวพี่พาไปนะ
เคค่ะ ป้าจะเป็นตะเลือนแถวนี้ นี่ตะคนรอๆงาม
ห้องนอนของคนจนจน มีใครบ้าง ฉันชักยอม
โค ดำดำสันยังสาดำดำ โค ดำดำสันยังสาดำดำตาลาก็ดำน้ำตาก็ดำน้องก็ดำขี่ไข่ค้างก็ดำ
ขอเชิญพี่ก้าวไปยืนข้างๆผมที่ทางเลย
พี่ฟิล์มคะ
สวัสดี
อันออกมานี่เป็นแนวดำดำที่อย่างมัดจีนขากแท้
เรียนอยู่
ปันนี้เด้อเที่ยเด้อ
คุณเก้าบาทที่อยากจ้างนะ
เก้าหนึ่งมันมอง
เงินดี
เดี๋ยวนะคะพี่ฟิล์ม
โอ้หลับผมกระทั่งนี้จะถือบอกว่าบอกให้เลย น้องเพื่อนอะไร อาเชิญพี่เชียร์
ขอโทษนะคะเอ่อเชียร์ลืมตัวบ่อยมากค่ะ
เดี๋ยวน้องเชียร์มีแขกเซอร์ไพรส์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะคนนี้นะคะเชียร์ไม่ขอบอกชื่อดีกว่าค่ะเดี๋ยวเชียร์เชียร์ว่าเชียร์จะไปจำเองดีกว่าค่ะ
เชียร์เชิญน้องเชียร์น้องเชียร์นี่เป็นขอย้ำนิดนึงน้องเชียร์เป็นกุลสตรีมากเลยนะครับเป็นสาวสวยนะครับ
นอนของคนรวยรวยมีแต่คนช่วยคนรวยอย่างเรา โคทองคำนั้นยังขาดทองคำ ปลาลาทองคำน้ำปลาทองคำนอนทองคำขี่ไข่ค้างทองคำ
เอา สัว สมัครหางมาเดียแท้ ไม่ยาไม่ยิ่งดิ เฮ้ย ถ้าเป็นตังเงิน อย่าให้เทียสูนเด้อเทียบอกคือคนอื่นเด้อ
อะไรเชิญจากน้องเชียร์ถึงนึงนะครับ
เออขอโทษนะคะเชียร์ลืมค่ะ
รักษาไทยพนีน้องเชียร์ใช่ เดี๋ยวนี้เราต้องมีแสดงความสามารถของศิลปินที่เราเชิญมาใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ก็คือคนแรกของเรานะคะคือพี่ทาทาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วพี่ทาใช่ไหม
เป็นเจ้าของอัลบั้มที่ มีท่าเต้นที่ร้อนแรงที่สุด
เอาจนผีผีหม้อหงายท้องเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
งั้นเราต้องดูกันแล้วนะคะ
อ่า เอาเป็นสไตล์แค่ ยอดไว้เอาเป็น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 เอาแค่
มิวสิกค่ะ
เออ